ชอบดูการแข่งขัน ROV มาก ๆ การที่เรามีเจ้าตัวนี้ครับผม Mi ที วี Stick เนี่ยก็เรียกได้ว่าหมดปัญหาเรื่องนี้เลย เราสามารถดูแข่งนะครับได้เลยนะครับอ่าเสียงดังฟังชัดนะครับ ก่อนชมคลิป รบกวนเพื่อนๆ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และติดตามข่าวสารได้ก่อนใคร กดเลย GameFeverME สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมซักเกมไมนะครับ และวันนี้อยู่กับเรา GameFeverME อีกเช่นเคยครับผม วันนี้นะฮะเราไม่ได้มาสัมภาษณ์ใครครับ แต่วันนี้เราจะมารีวิวสินค้าให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับ ทั้ง สอง ชิ้นนี้นะครับ ส่งตรงมาจาก Xiaomi ครับผม และวันนี้นะครับผมเนี่ยจะพาเพื่อนๆไปดูกันว่า สอง ชิ้นนี้มีประโยชน์ยังไงกับเกมเมอร์แบบเรานะฮะก่อนรีวิวเนี่ยผมขอพูดถึงแบรนด์ Xiaomi นิดนึงแล้วกัน แบรนด์ Xiaomi เนี่ยหลายคนก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างทันสมัยนะฮะ แล้วก็มีราคาที่จับต้องได้ คือตัวผมเองเนี่ยเป็นแฟนของ Xiaomi มาอย่างยาวนาน เรียกได้ว่าตั้งแต่ออกมายุคแรก ๆ ที่เข้ามาในไทยเลยผมก็ซื้อในทุกวันนี้ผมมีทั้งไม้ถูพื้นที่ดูดฝุ่น ตู้ปลาเครื่องชั่งน้ำหนัก นาฬิกาเนี่ยเครื่องฟอกอากาศ ทุกอย่างเนี่ยเรียกได้ว่าทางบ้านผมเกิดจะเป็น Xiaomi ทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ สาเหตุที่ผมเลือกซื้อแบรนด์ Xiaomi เนี่ยเพราะว่าหนึ่งเลยคือดีไซน์มันค่อนข้างจะล้ำนะเพื่อนๆก็เห็นแบบหน้าตาแบบเรียบๆหรูๆนะสไตล์แบบเบาๆล้ำๆดูอันนี้เป็นรีโมทแบบ clean clean กับตัว ยู เอส บี แบบดีไซน์น้อยๆนะน้อยแต่มากเรียบแต่โก้นะครับอ่ะโอเค เป็นเอาว่าผมชอบแบรนด์และราคาเนี่ยดีมากๆเลยทีเดียว พูดถึงช่องทางการขายนิดนึงฮะ ผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยซื้อจาก Official Store เท่านั้นนะครับ ข้อดีของการซื้อจาก Official Store คืออะไรครับ ก็คือเราสามารถมี warranty ถึง หนึ่ง ปี เฮ้ย รับประกันปีหนึ่งนะ กับของราคาประมาณนี้นะครับ ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยทีเดียว เจ้าตัวนี้ครับผมไปซื้อมาจากโตที่ Fortune นะครับ นี่เป็นใบสั่งซื้อสินค้าครับ เห็นได้เลยครับ มีเขียนไว้ชัดเจนนะครับว่าสินค้ารับประกัน สิบสอง เดือนนะครับ นาน หนึ่ง ปีจริง ๆ ถ้าถามว่าอย่างนี้ช่องทางออนไลน์ช่องทางไหนบ้างที่แบบเฮ้ยมันซื้อแล้วมันแบบเฮ้ยมันปลอดภัยมันมีรับประกันนะครับ แต่ว่าทุกอันต้องเป็นมี Official นะครับ ต้องมี Shopee Lazada ครับ เจ ดี Central ถ้าเป็นในช็อปเนี่ยก็จะมีทั้ง Mi Store ที่ผมพูดถึงไป มีทั้ง Banana ไอ ที มี ที จี โฟน นะฮะ แล้วก็มี J-Mart สถานที่เหล่านี้เรียกได้ว่าเพื่อนๆเนี่ยไปหาซื้อจับจ่ายใช้สอยกันได้เลยครับ เรามาเริ่มรีวิวสินค้ากันเลยดีกว่าครับ ทั้ง สอง ชนิดอ่ะผมขอเริ่มที่ตัวนาฬิกาก่อนละกัน แล้วมาแกะกล่องกันเลยดีกว่าครับ กล่องนี้นะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ โอเค แกะเข้ามา เปิดเข้ามาจะเป็นแบบนี้ครับผมอืมก็จะมี layer ของเอ่อคู่มือนะครับ คู่มือสินค้ามารูปแบบเล็กๆ แบบนี้ครับนะครับ คู่มือปุ๊บเราก็จะหยิบตัวสินค้าออกมา ผมไม่แน่ใจว่าจริงๆมันควรจะเปิดข้างบนหรือเปิดข้างล่างนะครับ แต่ผมเปิดข้างล่างไปแล้วอะถ้างั้นผมก็จะหยิบแต่หยิบออกมามันจะยากนิดนึงเพราะว่ามันมีของอยู่ข้างในเยอะนะฮะ โอเคแบบสักครู่ครับ อ่าเรียบร้อยครับ ภายในกล่องนะครับมีแค่ สาม อย่างก็คือสมุดคู่มือครับ สายชาร์จ สายชาร์จนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ใครที่เคยใช้ Xiaomi Smart Band รุ่นก่อนๆนะครับ ก็จะเห็นว่าที่ชาร์จเดิมเนี่ยมันจะต้องเป็นเหมือนถาดนะฮะแล้วก็ถอดตัวเครื่องเนี่ยใส่ลงไป แต่ว่ารุ่นใหม่นะครับ Mi Smart Band ห้าเนี่ยมาพร้อมกับที่ชาร์จแม่เหล็กนะครับ คือสามารถติดเข้าไปได้เลยนะครับกับตัวเครื่องก็เรียกว่าสะดวกสบายมากขึ้นนั่นเองครับ มาต่อกันที่พระเอกของเราดีกว่าครับ เจ้าตัว Mi Smart Band ห้า ดีไซน์เนี่ยสายตัวนี้จะเป็นสายยางนะครับ มีความยืดหยุ่น ตัว basic ของเขาจะเป็นสีดำนะฮะ ก็มีรูมากมายสำหรับคนหลากหลายขนาดข้อมือครับ โอเค พูดถึงตัวหน้าจอกันบ้างดีกว่า ตัวนี้นะครับจะเป็นหน้าจอ AMOLED ขนาด หนึ่งจุดหนึ่ง นิ้วนะฮะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นหน้าจอขนาดมาตรฐานกดใช้งานง่ายนะฮะ วิธีการใช้ครับ เปิดมาครั้งแรกครับ มันจะให้เราเเชื่อมต่อ เชื่อมต่อกับมือถือก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอเชื่อมต่อกับมือถือสักครู่หนึ่งนะฮะ และเมื่อกี้นะครับผมก็ได้เอาเจ้า Mi Smart Band ห้า เนี่ยไป sync แอปพลิเคชันกับ Mi Home นะครับ เป็นแอปพลิเคชันในมือถือนะครับ ใช้ได้หมดเลยนะครับในมือถือทุกรุ่นก็พอ sync เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้มันก็จะเป็นข้อมูลส่วนตัวของผมแล้วนะครับ มันก็จะอัปเดตวันที่อัปเดตเอ่อก้าวเดินอะไรให้เองเลยเนี่ย เมื่อกี้ผมเดินออกไปแป๊บหนึ่งนะฮะ เดินไปเข้าห้องน้ำมาเนี่ยมีแล้ว ยี่สิบสามก้าวก็อย่างที่บอกครับ มันเป็นทำหน้าที่เป็นนาฬิกาด้วยนะครับ มันก็จะมีหน้าจอเนี่ยครับที่เป็นนาฬิกานะครับ อย่างนี้นะครับ บอกเวลา มีตัว status status คืออะไร ก็คือการเดินของเราในแต่ละวันเผาผลาญไปกี่แคลอรี่นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่ดีมาก ผมชอบมาก ๆ เลยในแต่ละวันนะฮะนะครับ มีการวัด heart rate ได้ด้วยนะครับ มันจะมีเลเซอร์อยู่ข้างหลังแบบนี้นะครับ แบบที่ปึ๊บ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 มันจะมันจะตรวจเช็คอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่มันต้องใส่ที่ข้อมือเราก่อนนะครับ ถึงจะวัดได้ โอเคทำผมข้ามไปก่อนนะฮะ มี notification notification เนี่ยมันรับได้หมดนะครับ เมื่อกี้ที่เซตไปเห็นแล้วนะครับ มีทั้งอีเมล มี เอส เอ็ม เอส มีเอ่อแอปพลิเคชันนะครับ พอพูดถึงนะฮะแอปพลิเคชันของมันเนี่ยก็ต้องมาพูดถึงแอปนี้นิดนึงครับ ตัวแอป Mi Fit นั่นนะฮะหน้าตามจะเป็นอย่างนี้นะครับ พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะอัปเดตต่างๆของเรานะครับ ว่าแบบเอ้ยเดินมากี่ก้าวมีค่านู่นนี่นั่นเท่าไหร่นะฮะผมก็กดเข้าไปครับ หน้าตามันก็เป็นอย่างนี้นะครับ มีค่า stress นะฮะบอกว่าเครียดไหมอะไรยังไงมี sleep data แต่อันนี้ผมก็ยังไม่ได้นอนโชว์มันเหมือนกันนะมี heart rate ครับที่เราวัดเมื่อกี้นะฮะมันก็จะมาขึ้นในมือถือเราด้วยนะครับมีน้ำหนักตัวโอ้ทุกคนเห็นหมดว่าผมอ้วนนะครับอ่ะกลับไปครับมันจะมีเนี่ยครับก็จะมี walking มี running นะครับมี cycling ซึ่งทั้งหมดนี้นะฮะเราต้องพกมือถือออกไปด้วย แล้วก็ทำกิจกรรมร่วมไปกับนาฬิกาตัว Mi Smart Band ห้า ตัวนี้ครับ คือฟังก์ชันเนี่ยมันก็ค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็เป็น smart watch ที่เอ่อเรียกได้ว่าค่อนข้างครบเครื่องเลยทีเดียวนะฮะ พูดถึงตัวความสามารถของมันนะครับ ผมขอบอกเลยว่ามันมีความสามารถแบบจิปาถะจุกจิกจุกจิกหลายอย่างที่มันค่อนข้างจะมีประโยชน์นะครับ อย่างเช่นตัวนี้มันมีเขาเรียกว่า all day sleep tracking นะครับ นั่นก็คือการที่เรานอนเนี่ยแล้วพอตื่นมามันก็จะแบบว่าคำนวณให้ว่าเมื่อคืนคุณนอนเป็นยังไง แบบว่าสภาพการนอนดีไหมนอนหลับลึกแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยเขาเคลมว่าอยู่ได้นานถึง สิบสี่ วันนะฮะ ครึ่งเดือนเดือนหนึ่งชาร์จทีหนึ่งอย่างนี้ดีกว่าใช้อันนี้ดีกว่า ใส่ว่ายน้ำได้ไหมได้ครับเขากันน้ำลึกถึง ห้าสิบ เมตร ตัวผมเคยใส่มี่มี่สี่นะครับลงไปในออนเซ็นญี่ปุ่นนะครับน้ำร้อนๆเดือดๆเนี่ยไม่เป็นไรนะครับใช้งานได้ปกติ แล้วก็ที่แตกต่างจากมี่สี่นะครับในตัว Mi Smart Band ห้าเนี่ยคือมีฟังก์ชันในการ track รอบประจำเดือนของคุณผู้หญิงมาด้วยนะฮะก็เรียกได้ว่าสามารถใช้ได้ครบเครื่องทั้งชายและหญิงเลยทีเดียวนะครับ หลายๆคนที่อยากใส่ในชีวิตเมือง แล้วก็คนที่ชอบการออกกำลังกาย หรือคนที่อยากดูแลสุขภาพตัวเองเป็นอย่างยิ่งนะครับอ่ะอันนี้ครับก็เป็นเจ้าตัว Mi Smart Band ห้า นะครับโอเคผมขอใส่เลยแล้วกันนะฮะพอดีเป็นคนเห่อของใหม่นะครับผมจะใส่มันไว้กับมือผมตลอดเว เวอะไรเวลาโอเค ไม่ตลกเลย <laughs> ฮะขอเก็บกล่องนิดนึงครับโอเค เรามาต่อกันที่สินค้าตัวที่ สอง เรียกได้ว่าเป็น key หลักของผมในวันนี้เลยก็ได้ครับทำไมผมถึงให้ยกให้เจ้าตัวนี้เป็น key หลักนะฮะเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนชอบดูการแข่งขัน ROV มาก ๆ ค่อนข้างติด YouTube อยู่ตลอดเวลา คือไปไหนก็อยากดู YouTube นะฮะ แล้วมือถือเนี่ยมันก็จะร้อนง่ายถูกไหมครับ แล้วจอก็ค่อนข้างเล็กนะครับ การที่เรามีเจ้าตัวนี้ครับผม Mi ที วี Stick เนี่ยก็เรียกได้ว่าหมดปัญหาเรื่องนี้เลย เดี๋ยวพันนี้ผมจะลองแกะกล่องมาให้ดูนะครับ ลักษณะออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็จะมีกล่องอยู่อีกหนึ่งอันนะครับ ด้านในเราก็แกะออกมาครับ จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ภายในจะมีตัวรีโมทนะครับ ตัวรีโมทเนี้ยไม่ได้แถมถ่านมานะฮะ ต้องซื้อถ่าน สาม เอ นะครับ รอไว้เลยนะครับสำหรับใครที่ซื้อมาจะใช้นะฮะ ตัวรีโมทนะฮะก็จะเห็นว่ามีดีไซน์ล้ำๆอย่างนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่ามีปุ่มกดแบบเป็นปุ่มกดอเนกประสงค์นะฮะ กดเข้าไปสามารถเป็น Netflix ก็ได้ Prime Video ก็ได้นะฮะ มี Google Assistant นะครับ มีระบบสั่งการด้วยเสียงของ Google นั่นเอง มาพูดถึง Accessory อื่นๆนะครับ ก็จะมีนี่ครับตัวสายชาร์จนะครับ พร้อมกับอะแดปเตอร์มานะครับ แถมมาในกล่องนะครับ อันนี้ก็วางไว้ตรงนี้ก่อน คู่มือนะฮะก็จะมีทั้งหมด สาม เล่มนะครับ ก็คงเป็นคู่มือการใช้ต่างๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญถ้าเราซื้อจาก Xiaomi Official Store นะฮะจะมีคู่มือภาษาอังกฤษมาให้เลยนะครับ ใครไม่ได้ซื้อจากที่นี่อาจจะได้คู่มือภาษาจีนไปนะฮะ เราไม่รับผิดชอบนะครับ มาพูดถึงตัวนี้กันดีกว่า ตัวพระเอกของเราครับ ตัวนี้ก็คือตัว stick นะครับ ตัวที่เอาไปเสียบกับเอ่อ เอช ดี เอ็ม ไอ หลังจอนะครับ เรียกได้ว่าเสียบกับจออะไรนะครับ จะเนรมิตโทรทัศน์ของคุณให้กลายไปเป็นทีวีแบบสมาร์ททีวีเลยทีเดียวนะครับ อ่ะ ข้อดีของมันก็คือเราสามารถดู YouTube ดู Netflix อะไรต่างๆ ได้เป็น Android ที วี ดีๆ เลยนะครับ แล้วก็สามารถ Chromecast ได้อีกด้วยครับ ก็คือการ Chromecast ก็คือการที่เรา cast จากมือถือขึ้นไปนะฮะ ถ้าพูดถึงความคมชัดเนี่ย เรียกได้ว่ามาแบบจัดเต็มนะครับ ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี กันเลยทีเดียว ตัว stick ตัวนี้นะฮะ มันมีความเร็วนะครับ ที่แรมหนึ่งกิกะไบต์แล้วก็มาพร้อมกับความจุ แปดกิกะไบต์เลยนะครับ เรียกได้ว่าขนาดเล็กแค่นี้แต่ว่ามีความจุและแรมที่เรียกได้ว่า เอ่อเกินตัวนะฮะก็คุ้มค่าคุ้มราคาอยู่ พูดอย่างเดียวนะฮะมันไม่เห็นภาพนะครับ เราจะลองสาธิตให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยดีกว่าว่า ถ้าผมเนี่ยพกแค่เจ้าตัวนี้ออกไปเนี่ยผมดู YouTube นอกบ้านได้จริงหรอ แบบเออเสียบกับโทรทัศน์ที่ไหนก็ได้จริงๆหรอ ถ้าเกิดทีวีอันไหนเป็นทีวีรุ่นใหม่หน่อยนะฮะเราก็พกแค่ สอง อย่างนี้ก็ได้ เพราะว่าตัวไฟเนี่ยมันรับไฟจากช่อง ยู เอส บี ได้นะครับ ยู เอส บี จากหลังโทรทัศน์ได้เลย หรือว่าอย่างอันนี้ครับเป็นจอมอนิเตอร์โง่ๆนะฮะ มันก็จะไม่มีตัว ยู เอส บี มาให้นะครับ เราก็ต้องพกตัวอะแดปเตอร์ไปด้วยเพื่อเสียบเข้ากับปลั๊กไฟบ้านทั่วไปนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาลองสาธิตให้เพื่อนๆดูกันเลยนะฮะ เอา ยู เอส บี Type C นี้นะครับ เสียบไปหลังจอครับผม ก็ทั่วไปนะฮะ เสียบไปปั๊บมันจะมีรูเสียบตัวไฟเข้าไปกับตัว ยู เอส บี ด้วยนะครับสักครู่เราก็เปิดจอนะครับ เพียงเปิดจอนะครับ แล้วก็กดรีโมทนี้เปิดทีวีได้เลยนะฮะ มาสิลูกอ่ามาแล้วครับกำลังมานะครับ ผมเพียงแค่เอาเจ้า ยู เอส บี ตัวเมื่อกี้นะฮะ ตัว stick เนี่ยไปเสียบข้างหลังช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ก็เปลี่ยนจอจากจอธรรมดานะครับ แบบไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยนะฮะ กลายมาเป็นสมาร์ททีวีได้เลยนะครับ ดูนะฮะ ดูอ่ะดู Netflix นะครับ Netflix ก็ดูได้เลยนะฮะ ดู YouTube ก็กดเข้าไปได้เลยครับ YouTube เราสามารถดูแข่งนะครับได้เลยนะครับ อันนี้ครับผมจะลองเปิดเอ่ออย่างตัวนี้ตัวรอบ Quarter Final นะครับ ก็จะลองเปิดดูนะครับอ่าเสียงดังฟังชัดนะครับ นี่ครับเบาเสียงดังเสียงได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ สั่งงาน Google Assistant ด้วยเสียงได้นะครับ ก็เป็นปุ่ม back ปุ่ม Home นะครับอ่ะสมมติผมจะดูดูแข่งไปสักพักผมแบบเฮ้ยขอไปดู Netflix สิ ก็กดปุ่ม Netflix ไปปั๊บมันจะ run เข้ามาที่ Netflix เองนะครับ อันนี้ก็จะเลือกอันนี้ก็เป็น Account ของผมนะครับ ก็เลือกปุ๊บอ๋อก็เป็นหน้าจอ Netflix นะครับ ดู Netflix ได้เลย it's okay นะครับ it's okay เฮ้ย ใครดูไว้ถึงตอนเจ็ดวะ ไม่ใช่ผมอะเห็นไหมครับว่าเราสามารถพกไปดูได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ ถามผมว่าประโยชน์ของเจ้าตัวนี้ในมุมมองของผมนะ ผมว่ามันมีประโยชน์ที่เราเวลาเราไปไปเที่ยวใช่ไหมครับ ไปโรงแรม เราก็จะสามารถพกเจ้าตัวนี้ไป อันนี้นะฮะ เห็นได้ว่ามัน login เป็น Android แปลว่าผมเนี่ย login ทุกอย่างของตัวเองไว้ในนั้นได้ YouTube ก็จะเป็น YouTube ของผมเองนะครับ Netflix ก็จะเป็น Netflix ของผมเอง เรียกได้ว่าสมมุติเราดูจากมือถือหรือว่าดูจากอะไรไปเนี่ย แล้วเราสามารถเสียบเจ้าตัวนี้แล้วดูต่อได้เลยนะครับ มันจะมีระบบ continue watching ต่อได้เลยนะครับ ก็โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมได้นะครับ เจ้าตัวนี้มี Spotify สำหรับใครอยากฟังเพลงนะครับ Facebook Watch นะครับ Prime Video โอเค แล้วก็มันตั้งค่าอะไรได้บ้างนะครับ ก็มีปุ่ม setting อยู่ด้านบนนะครับ แอปพลิเคชันตรงนี้เราก็เลือกดาวน์โหลดเพิ่มเติมได้นะครับ นี่โหลดแอปเพิ่มได้ที่ App Store นะครับ โหลดเกมเพิ่มได้ด้วย เรียกได้ว่าครบเครื่องมาก มีอ๋อมี LINE ที วี ด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบดูหนังเอ่อหนังไทยนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ ผมเชื่อว่าทุกๆ คนเนี่ยคงอยากรู้ราคาเปิดตัวของเจ้า สอง ตัวนี้กันแล้วใช่ไหมครับ ตัว Mi Smart Band ห้า นะครับ ตัวนี้เปิดราคาเพียง หนึ่งพั พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ ถือว่าราคาเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับสำหรับนาฬิการะดับนี้นะฮะส่วนตัวเจ้า Mi ที วี Stick นะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากเลยทีเดียวนะฮะ โอเค เป็น Android ที วี ขนาดพกพาที่คุ้มราคามาก สุดท้ายนะครับ ผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ ถ้าใครที่สนใจนะครับ ไปหาซื้อได้ที่ไหนบ้างครับ มันจะมีที่นี่ครับ Lazada Shopee เจ ดี Central นะครับ แล้วก็ Mi Official Store ทั้งหลายแหล่นะครับ Banana ไอ ที Jmart ที จี Phone True Shop และตัว Mi Smart Band ห้า สามารถซื้อได้ที่ Shop in Shop ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น อีกด้วยครับผม ตัวนี้ผมก็เอาไปเลยนะครับ เพราะผมเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้นะครับ วันนี้นะครับผมก็ขอฝากรีวิวตัว Mi ที วี Stick และ Mi Smart Band ห้า ไว้ให้เพื่อนๆรับชมด้วยแล้วกันครับ วันนี้ผมซักเกมไมค์ครับ และเรา GameFeverME ก็ลาไปก่อนครับ วันนี้สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ คลิปของเรา ถ้าเพื่อนๆชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามช่องเราด้วยนะครับ เวลาเราอัปโหลดคลิปใหม่จะได้ชมก่อนใคร ไม่ตกเทรนด์แน่นอน อย่าลืมติดตามพวกเรา GameFeverME วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ